สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุม ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นค่ะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ สำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ รอรอคอยกันอยู่หรือเปล่านะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัว ไม่ทำโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับแพ็กเกจการดูดวงส่วนตัวแบบพิมพ์ตอบ ห้า คำถามนะคะ ปกติแล้วค่าครูจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษมากๆนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ ลดค่าครูเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือลดไป หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ทั้งชาวราศีกุมลัคนากุมและชาวสองนะคะ ต้องการนะคะ สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับไมค์ก็สามารถนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ คิวไม่นานนะคะ ไมค์พยายามที่จะเคลียร์ให้ได้ทุกวัน ถ้าหากว่าทักวันนี้ ก่อน เที่ยงก่อนบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไมค์ก็จะพยายามเคลียร์คิวให้ก่อนเที่ยงคืนนะคะ จะได้ไม่รอกันนานเนาะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีกุมลัคนากุมดวงของคุณจะเป็นอย่างไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้ว สิบ ใบนะ อดีตปัจจุบันอนาคตรวมถึงคำแนะนำหนึ่งใบ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมลัคนากุมชาวธาตุลมคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Justice นะคะใบที่สองเป็นไพ่สามถ้วยและใบที่สามเป็น Temperance ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม คุณอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลราศี ธนูลัคนาธนู หรืออาจจะคุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น สำหรับ ไพ่สามใบนี้ในตำแหน่งของอดีตที่ผ่านมา ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่าจะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่ชาวราศีกุม อาจจะเป็นฝั่งตรงข้ามก็ได้เป็นตรงนี้มันสลับกันได้เนาะแต่หมายรู้สึกว่ามีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ต้องการที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับความสัมพันธ์หรือว่าให้กับตัวเองนะคะเพราะอะไรเพราะว่าไพ่ Justice มันขึ้นแบบนี้ตัวคุณอาจจะเข้าไปอยู่ใน เขาเรียกว่าความรักที่เป็น third party ก็ได้นะคะสามถ้วย Temperance เนาะมันมันเป็นความรักที่ไปไปกับกลับเป็นความรักที่ไม่สม่ำเสมอเป็นความรักที่อาจจะเป็นรักสามเศร้าด้วยก็ได้เช่นเดียวกันมันก็เลยตัวเราก็เลยรู้สึกว่า เราไม่ได้รับความยุติธรรมทั้งที่เรามีเขาคนเดียวแต่ทำไมเขาไม่ได้มีเราแค่คนเดียวเหมือนกันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันมันก็เลยเกิดความเปรียบเทียบนะคะว่า แบบนี้มันไม่ยุติธรรมแบบนี้มันมัน มันไม่ใช่มันไม่ใช่ความรักอะไรประมาณนี้ค่ะเออตัวคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมตัวเองเสียเปรียบตัวเองแบบว่าเสียใจอยู่ฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยต้องต้อง ต้องเสียใจอยู่ฝ่ายเดียวต้องเสียแบบเสียเปรียบอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยตัวคุณอาจจะได้แบบว่าต้องการเรียกร้องความยุติธรรมกับความสัมพันธ์นี้ที่มันไม่ให้ความชัดเจนนะคะแบบนี้นั่นเองเนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกุมและลัคนากุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมและลัคนากุมในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สี่ดาบใบที่สองเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญและใบที่สามเป็น Tower นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันมังกรหรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Tower ไม่ให้เป็นชาวธาตุไฟนะคะ ก็ สถานการณ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมเนี้ยตัวคุณหลังจากที่แบบว่าเรียกร้องความยุติธรรมแล้วก็รอคอยที่จะได้รับความยุติธรรมอะเนาะนะมันมันมันก็รอมานานนะคะมันตัวคุณเริ่มนิ่งเริ่มมีสติมากขึ้นหลังจากที่เมื่อก่อนอาจจะโวยวายฟูมฟายอะค่ะแต่ว่าตอนนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังตัวคุณจะนิ่งมากขึ้นแล้วก็ใช้สตินะคะไตร่ตรองเอ่อความสัมพันธ์ที่ผ่านมากับคนคนนี้นะคะแล้วก็เมื่อคุณรู้แล้วว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ จะต้องอยู่ตรงนี้ต่อไปแล้วนะคะตัวคุณจะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นอัศวินถือเหรียญนะคะเก็บหัวใจของตัวเองคืนมาแล้วก็อาจจะมีความที่ตัดสินใจนะคะที่จะออกมาแบบว่าโอเคพร้อมแล้วออกเลยอะไรประมาณเนี้ยเออแบบว่า คือเหมือนกับมันจะเป็นฟีลที่ เสียใจมานานร้องไห้มานานจน มีเช้าวันหนึ่งลืมตาตื่นขึ้นมาแล้ว move on ได้เลยอะไรประมาณนี้มันจะเป็นความรู้สึกนี้นะคะก็อาจจะเกิดขึ้นเนาะในช่วง ครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะมีคู่ที่ดีมีความรักที่ดีนะคะก็ไม่ต้องดูต่อก็ได้สามารถจะคลิปข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากเนาะเพราะว่ายังไงก็ตามดวงการดูดวงผ่านช่อง YouTube มันเป็น general reading นะคะยังไงก็ยังเป็นการดูดวงแบบโดยรวมอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่เก้าถ้วยค่ะ ใบที่สองเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้า และใบที่สามเป็นไพ่ The World นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ใน เขาเรียกว่า อาจอาจจะไม่ใช่ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้ อาจจะเป็นช่วงสองเดือนสามเดือนข้างหน้านะคะ ตัวคุณจะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นไพ่เก้าถ้วยนะคะ จะเขาเรียกว่า จะรักตัวเอง จะเห็นคุณค่าของตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็เลือกที่จะเขาเรียกว่า สนใจในสิ่งที่ตัวเอง ต้องการมากยิ่งขึ้นนะคะไพ่ควีนถือไม้เท้ามองอนาคตตัวเองค่ะว่าในอนาคตเราจะเป็นแบบไหน เราจะอยู่กับคนแบบไหน เราจะอยู่ในสังคมแบบไหน เลือกที่จะโฟกัส ตัวเองมากยิ่งขึ้น ทำตามความต้องการของตัวเองมากยิ่งขึ้น มีเป้าหมายชัดเจนนะคะไพ่ The World นะคะ คุณจะ move on แล้วก็จบกับความสัมพันธ์ที่แย่ๆได้นะคะ แล้วก็ กลับมาเป็นคนใหม่ กลับมาเป็นตัวเอง กลับมาเป็นคนที่รักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ เลือกที่จะมีความสุขกับตัวเองนะคะ เนาะ บางคนก็เขาเรียกว่าเมื่อมีความสุขกับตัวเองแล้ว การงาน การเงินเป็นสิ่งที่ ตัวเราต้องการเป็นที่หนึ่งนะคะ จะเก็บ ความรักความสัมพันธ์ไว้ทีหลังนะคะ ถ้าหากว่าเราประสบผลสำเร็จในเรื่องราวของ ความมั่นคง การงานการเงินชีวิตครอบครัวแล้วนะคะ ความรักมันมันน่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายเลยที่ตัวคุณจะคิดถึงนะคะ อันนี้ก็คือเอาคำนะคะ หมายมองว่ามันเป็นเอาคำที่ดีนะ อืม หมายมองว่าถ้าหากว่าตอนนี้อะค่ะ ตัวคุณยังติดอยู่ในความรักที่เป็นแบบรักสามเศร้าที่เอาตัวเองออกมายังไม่ได้นะคะ ไม่อยากจะให้คุณมองเอาคำนี้ให้ดีเนาะ มันอาจจะเป็นกำลังใจว่าเอ้ยสักวันหนึ่งอะเราจะสามารถที่จะ move on ได้แล้วเราจะมีชีวิตใหม่ที่ดี โดยที่ตัวเราเป็นคนกำหนดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมและลัคนากุมนะคะ ไม่เปิดไพ่คำแนะนำหนึ่งใบได้เป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ค่ะ The High Priestess นักบวชหญิงนะคะ อืม เอ่อไพ่ใบนี้นะคะเข้ามาบอกว่า ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะมันย่อมมีอารมณ์และความรู้สึกอยู่ในนั้นปนเปมากกว่าเหตุผลซะด้วยซ้ำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความรักจะใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลไม่ได้บางครั้งบางทีมันก็มี ความใช่ไม่ใช่ความถูกผิดศีลธรรมจรรยาอยู่ตรงนั้นนะคะการที่ นักบวชหญิงอยู่ระหว่างเสาสองต้นระหว่างขาวและดำแบบนี้มันก็เหมือนกับ เรานั่งอยู่ระหว่างสวรรค์และนรกอะค่ะเราสามารถที่จะเลือกที่จะ อยู่ข้างไหนข้างหนึ่งได้นะคะก็ขอให้ใช้สติในการเลือกแล้วก็ตัดสินใจนะคะอย่างอย่างแรกเลยที่จะต้องมี เขาเรียกว่าอย่างแรกเลยที่จะต้องมี mindset เป็นของตัวเองก็คือคุณต้องรักตัวเองบนพื้นฐานของ ศีลธรรมจรรยาที่ดีนะคะแล้วมันจะพาคุณ ไปเลือก สู่เส้นทางที่เหมาะที่ควรนะคะเป็นสิ่งที่คุณควรทำนะบางครั้งบางทีสิ่งที่ควรทำอาจจะไม่ได้ ถูกต้องถูกใจเราไปซะทุกอย่างแต่ โดยรวมแล้วสัจธรรมของโลกอะค่ะมันก็ต้องยึดมั่นในศีลธรรมความดีนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดนะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าครูหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะใหม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ